หนึ่งระยะแรกเออหนึ่งระยะที่สองเป็นยังไง หนึ่งระยะสอง
หนึ่งรายแรกคือมีเป้าหมาย
อ่าถ้าเดิมเมื่อกี้อ่าเป็นคนถ้าจะทำอะไรต้องมีเป้าหมายชัดเจนอ่าต้องโฟกัสต้องมีเป้าหมายจะไปไหนจะทำอะไรต้องตั้งเป้าไว้ก่อนอ่าสมมติว่าปีนี้เราตั้งเป้าไว้สิบล้านอ่าแล้วเราจะทำอะไรเราก็ค่อยรายละเอียดค่อยว่ากันไปแต่เป้าหมายเรามีแล้วสิบล้านอ่าเป้าหมายเราจะไปไหนปีนี้เราจะไปอเมริกาเราก็เขียนเป้าหมายเราจะไปอเมริกาไปรัฐไหนรัฐนิวยอร์กอะไรนะก็ต้องว่าเป้าหมายต้องชัดเจนคนคนเลขหนึ่งเยอะๆจะทำอะไรต้องมีเป้าหมายคือว่าต้องตั้ง
ตั้งเป้าไว้ก่อน เป้า
ระยะที่หนึ่งระยะที่หนึ่ง
จี พีเอส ตั้ง จี พี เอส ก่อนละอ่านะอ่า โอเคระยะที่สอง คนที่หนึ่งเมื่อกี้เราว่าอะไรเป็นคนมีทิฏฐิยอมรับตัวเองเชื่อมั่นตัวเองอะไรตัวเองสูง
ราคาสูง
แล้วก็ระยะที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ามีวิญญาณเป็นผู้นำนะเป็นคุณครูเป็นอาจารย์ส่วนมากจะเป็นคนเขาเรียกว่าหัวหน้ามาถ้าเป็นทางไม่ดีก็เป็นหัวหน้ามาเฟีย คนเป็นมาเฟียก็ว่าเป็น เป็นหัวหน้าหัวโจกอ่ะ
หัวโจก
หัวหน้าแก๊งหัวโจกอันนี้จะไปดีแต่ถ้ามันมาทางดีก็เป็นครูบาอาจารย์คนเป็นที่ปรึกษาคนคือว่าเป็นคนผู้นำตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเป็นหัวหน้าคนตลอดเนี่ยนะไม่ไม่ใช่อายุนะนี่มันอยู่ที่ว่าเลขหนึ่งเยอะเนี่ยมันจะมีวิญญาณผู้นำคือว่ามันจะมันเดินไม่ว่า character หรือว่าจะทำอะไรมันก็จะรู้ว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นต้องเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้นำคนเขาจะเลือกมาเราไม่อยากจะเป็นอยากจะเป็นแต่คนก็จะเอาเราเป็นตลอด อันนี้แหละบางทีเลขหนึ่งเนี่ยคือว่าต้องขยับขึ้นมาว่าเป็นผู้นำเป็นประธานห้องเป็นหัวหน้าห้องพอมาจบมาเป็นนักศึกษาก็เป็น หัวหน้าชมรมจบมาก็เป็นอะไรอาจารย์เป็นครูสอนมันจะเป็นแต่เป็นผู้นำคนตลอดเลย เรามาดูอย่างกับอาจารย์ไซอิ๋วเนี่ยไหม เนี่ยเดี๋ยวต้องเป็นอาจารย์สอนราชภัฏเดี๋ยวต้องอาจารย์นะเขาเอาจบออกมาไม่อยากเป็นเขาก็จะให้เป็นอาจารย์ตลอดเลยนะเหมือนไหมมัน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 เราเราเพราะว่าเราหนึ่งเรามันแรงไงเราคือว่าไปที่ไหนปั๊บเขาจะให้เราเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเลย เอ้าไมค์อยู่ตรงนั้น <laughs> ลืมไปไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้มั้งเนี่ย ปวดเมื่อยพูดพูดไปแล้วลืมไปเดี๋ยวไฟไม่เข้า
ระยะที่สาม
อ่าฮัลโหลเออเนี่ยอาตมาใช้ไมค์เนี่ยเดี๋ยวพูดนานๆไปมืออาตมาเครียดเดี้ยงมืออาตมาจับไมค์เยอะอาตมาต้องนวดให้อาตมาด้วย โอเคหนึ่งนี่รู้ละเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า
ระยะที่สาม
แล้วเมื่อกี้ลืมไปอ่าแล้วเมื่อกี้เลขหนึ่งระยะที่แรกเนี่ยที่ทีแรกแล้วก็เป็นคนที่พึ่งตัวเองมาตลอด
จริง
อาศัยคนไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้อาตมาข้ามไปนะเมื่อกี้พอดีเดินมาเนี่ยปุ๊บอ่านึกได้อ่าคลื่นมันจูนได้เลขหนึ่งระยะแรกเมื่อกี้นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
ระยะที่หนึ่ง
สมมติว่าเล่นหวยเนี่ยเรามุมมุมมองเล่นหวยเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยนะเลขเลขเลขอื่นเนี่ยห้าไปห้าหกเจ็ดแปดในบางทีในเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรนี่ได้นะแต่เลขหนึ่งเนี่ยอย่าไปหวังเลยนะ
เออไม่
อ่า มันไม่ถูกสักทีเลย
ไม่ต้องเสียเหงื่อ
อ่า
จริงๆต้องเสียเหงื่อ
ถ้าเราไปถ้าหนึ่งเยอะๆอย่างกับคุณใหญ่เนี่ยอ่าคุณใหญ่เนี่ยเมื่อกี้คุณใหญ่เท่าไหร่หนึ่งสามตัวในการกระทำเนี่ยคุณใหญ่นี่จะได้เงินก็ต้องพึ่งตัวเองเหมือนกันจะหารางวัลถูกหวยนั้นไม่ถูกสักที
เสียเหงื่อ
ไม่เคยถูกเลยไม่แน่ตั้งแต่อายุปานนี้นะถูกถูกถูกสองตัวถูกนิดเดียวเออนั่นไม่แค่มันแล้วเราต่อไปเราทำใจเลยว่าทำใจทำใจคุณใหญ่ทำใจคุณใหญ่ทำใจทำใจไม่ใช่กินทันใจนะทำใจเลยไม่ต้องไปซื้อเลยใครเลขหนึ่งเยอะๆเนี่ย
นิดเดียว
จริง
อ่าอันนี้เลย ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองพึ่งตัวเองอาศัยตัวเอง จะไปไหนอะไรก็อาศัยตัวเองไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นจะขอไปเกาะรถคนอื่นจะไปโน่นไปนี่อยากจะนี่อ่าอันนี้เองจะทำอะไรทำเองก็ว่า
บางทีก็น้อยใจเนาะ
อ่าภาภาษิตอ่าภาษิตเลขหนึ่งเนี่ยให้ไปท่องให้จำมีภาษิตของ
ด้วยพี่
พุทธศาสนาว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ ท่องให้ขึ้นใจแล้วไปไหนเวลาอัตตาหิอัตตโนนาโถตนแลเป็นที่ของตนแล แต่เราเข้าใจแล้วเราเราจะไม่ไม่ต้องอันนี้ โอเคเมื่อกี้ระยะสองผู้นำอ่ะระยะที่สาม อ่าเลขที่เขาเรียกว่าคนหนึ่งเยอะเนี่ยอีกอันหนึ่งนะจากเป็นหัวหน้าเป็นผู้คนละส่วนระยะสามเป็นผู้ชอบอะไรนะชอบศิลปะเป็นพ่อเป็นผู้ว่าผู้ผู้สร้างคือว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างแล้วก็บางทีก็พระเจ้าเป็นผู้ทำลายด้วยเหมือนกันนะทั้งสร้างทั้งทำลายเลย
เวียงเลย
อ่ามันตรงข้ามกันนะบางทีถ้าสร้างก็คือว่าเราไปเห็นถ้าคนเลขหนึ่งเนี่ยชอบศิลปะศิลปะนี่อาจารย์เฉลิมชัยหรือว่าใครศิลปะวาดรูปศิลปะนี่ถ้าพูดถึงนี่มันความความหมายศิลปะนี่มันกว้างดนตรีก็เป็นศิลปะใช่ไหมนวดก็เป็นศิลปะวาดรูปก็เป็นศิลปะอ่าอะไรอ่ะหมัดมวยก็เป็นศิลปะเย็บปักถักร้อยอะไรเนี่ย
เป็นศิลปะ
อ่าศิลปะนี่มันกว้างเหมือนกันแต่คือว่าเป็นคนที่ มีมีมีศิลปะในตัวจะทำอะไรก็สมมติทำอาหารอาหารเป็นศิลปะไหมอาหารนี่มันไม่ใช่ว่า
ปรุงยา
อะไรนะผัดตะเภาใส่ตะเภากับอะไรนะโปรตีนอย่างเดียว อย่างกับอะไรนะคุณใหญ่ผัดตะเภาตอนเช้าก็ไม่ได้ผัดตะเภานี่มันต้องมีเต้าหู้ด้วย
เห็ด
มีอะไรนะ
มีเห็ด
มีเห็ดด้วยมีพริกด้วยโอ้โหเอามาจะมาผัดตะเภาเลยปกติเห็นเขาผัดตะเภานะมีแค่ผัดตะเภาหมูก็มีหมูกับอะไรนะผัดตะเภาสองอย่างอันนี้ผัดตะเภามันก็ต้องใส่หลายๆอย่างคือว่าคือว่ามัน
เห็ด สีสันสีสัน
สีสันมีสีสันคือว่าเลขศิลปะนะบางทีทำอะไรปุ๊บสังเกตอาหารเนี่ยแต่มาล่าสุดเนี่ยมีลูกศิษย์พาไปกินที่ ที่ไหนนะที่สิงคโปร์โอ้พาไปเป็นร้าน ไฮโซมากอาหารนี่แบบว่าออกมาแต่ละจานเนี่ยมันมันเหมือนกับนิดเดียวนะแต่มันรสชาติมันตกแต่งมันสวยมากเลยเราไม่อยากจะกินอยากจะเก็บภาพไว้เอาไว้เอาไว้ในอันนี้นะแต่ว่าไม่กินนะแต่อร่อยก็อร่อยนะเป็นอาหารร้านแขกก็ว่าโอ้มันเป็นร้านอาหารเจเขาทำได้รู้สึกจะหัวหนึ่งประมาณ แปดสิบดอลลาร์สิงคโปร์แล้วเท่าไหร่จำได้แพงมากๆเลยอ่ารอบที่แล้วที่บ้านไป
พันกว่าบาทเลย
ฮะ
พัน
ประมาณพันสองพันอ่ะใช่หัวน่าจะมากกว่านั้นว่าจำได้หกเจ็ดสิบแปดสิบเหมือนกันใช่
อ๋อ ประมาณยี่สิบห้า
โอเคระยะหนึ่งสองสามอันนี้เป็นชอบศิลปะระยะที่สี่เลขหนึ่งระยะสี่เป็นคนมีสัมผัสที่หกนะ six sense six sense นี่สัมผัสที่หกนี่ sense นี่มันมีทั้งไม่ดีดีด้วยนะเมื่อคืนนอนเอ๊ะเสียงใครหอนหอนเนี่ยเอ๊ะแสดงว่าพรุ่งนี้เช้าคนข้างบ้านมีใครไปละหรือว่าอะไรนะหมาหอนอะไรหอนหรือว่ามีคลื่นอะไรไม่ดี ฮะ
พี่กบมีไหม
พี่กบมีไหม เมื่อคืนมีไหมพี่กบเพิ่งจะมานอนคืนนี้เดี๋ยวไอ้หมาหมาตัวนั้นไม่รู้ไปไหนแล้วแต่มาไม่ได้ถามเจ้าของบ้านนะ ทุกครั้งมันจะมานั่งฟังแต่มาน่าจะโดนช่วงนี้อะไรนะมันเป็นช่วงฤดูสืบพันธุ์นะมันน่าจะไปติดตัวเมียหายไปไหนไม่รู้ไม่มาอาตมาอาตมาเป็นตัวผู้ <laughs> วันนั้นมันมาปุ๊บมันมาเนี่ยกอดกอดกอดสาวๆหลายคนสุดท้ายก็เออโดนโดนไม้ทุบไม้ตีไม่รู้หายไปไหนไม่รู้เออมันยังคิดถึงมันเลยนะบางทีตีละครั้งโป๊กโป๊กโป๊กมันจะมาวิ่งมา
อืม
เออบางทีว่ามาเรียนมันก็จะมานอนฟังด้วยเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ว่างๆจะเดินเข้าไปถามว่าเอ๊ะไอตัวนั้นไปไหนได้ตูบ รู้สึกว่าน่าจะปลดปลดลงเอ่อปลดลงนายกตูบไม่ใช่นะตู่นะไม่ใช่ตูบนะลงนายกแล้วหรือเปล่าหรือว่าไม่เข้ามาหาอาตมาเลยลืมอาตมาเลย โอเค
มา
กลับมาใหม่เดี๋ยวไปหาไอ้ตูบไอ้ตูบไปคนละเรื่องกันเดี๋ยวไอ้ตูบมันกับไอ้ตู่มันคล้ายๆกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวยุ่ง <laughs> ใครครับก่อนเนี่ยอะไรโน้ตอุดมกำลังเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่จบเดี๋ยวอาจารย์ถนอมเป็นเรื่องเป็นราวยุ่งเลย โอเคเลขสี่นี่เซนส์สัมผัสที่หกเซนส์สัมผัสที่หกนี่ ยิ่งใครที่ปฏิบัติธรรมฝึกจิตด้วยนะอย่างกับฝ่ายไม่ว่าสายสมาธิสายภาวนาฝึกจิตที่แก่งกล้าเลยมีจิตที่สงบจิตอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเซนส์ยิ่งมาแรง ไม่ว่าจะเหตุเซนส์นี่ทั้งเหตุดีเหตุไม่ดีก็มาหมดเลย เป็นไหมมีไหม อย่างกับยกตัวอย่างที่เขาก่อนยกตัวอย่างว่าเอ๊ะเรามาช่วยอาตมาทำบ้านดินเสร็จแล้วกลับไปเอ๊ะรู้สึกว่าจะเหมือนกับจะต้องเป็นสโต๊กเหมือนอะไรปุ๊บมันมีอาการอะไรมาก่อนขึ้นมาก่อนเรารู้ก่อนว่าเราต้องเป็นเอ๊ะอยู่ๆอ้าวปากเบี้ยวโอ๊ยโอ๊ยอันนี้มันสโต๊กเนี่ยเรารีบไปหาหมออะไรรู้สึกไหม
มีบ้าง อ๋อตอนนั้นเป็นมันมันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าคือไปอดนอน
เครียด อดนอน
ไปอดนอนแล้วผมมีความดันแต่ผมไม่ยอมไม่กินยาเลยไงไม่กินยามาสิบกว่าปี
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วครั้งเนี้ยวันนั้นตอนนั้นไปช่วยเขาปฏิบัติธรรมไงก็นอนทีก็ตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามครึ่งก็ตื่น
อ่าอ่า อืม
เป็นอย่างเงี้ยอยู่ หลายอาทิตย์อยู่อะ
อืมใช่ถูกละ
แต่แต่ตอนที่เป็นเนี่ย
นั่นนี่
มันเรียกเราตั้งสติได้ไง
อืม
ถามว่าปากเบี้ยวแล้ว
อืม
ปากเบี้ยวแล้วหายใจ มันค้างแล้วไงหายใจก็ไม่ออกแล้ว
อืม อืมหายใจไม่ออก
ก็จับโยกคางตัวเอง
จับโยกคางเลย
เออจับโยกไปโยกมายกขึ้นโยกลงจนมันมันขยับได้มันหายใจได้
โอ้อย่างนั้นเลย
คือ จริงๆก็คือมันลมหายใจแหละมัน
อืม อืม
มันหมดมันเรียกว่ามันไม่มีไปเกือบนาทีแล้วอ่ะ
อืม
แล้วเฮ้ยไม่ได้ละคือคิดว่าเป็นผักไม่ได้
อ่าที่พระแพทย์แผนไทยว่าลิ้นกระด้างลิ้นลิ้นกระด้างคางแข็งเริ่มแล้วสโต๊กมาแล้วลิ้นก็แข็ง
โยกเลยอ่ะ <laughs> จับโยกเลยอะ
คางเบี้ยวอะไรเนี่ย โอเคอ่าเลขอ่านี่แหละเซนส์นะของคุณฉิวอันเนี้ยมีไหมเรามีไหม
มันจะมี
มีเจออะไรลองเล่าเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไม่อาจารย์มันเหมือนว่า เหมือนเราเคยเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ยมาก่อนจนแยกไม่ออกว่า
มัน
เราไปเคยเห็นที่ไหนมา
เดจาวูเดจาวู
มัน มันเหมือนเป็นเหตุการณ์คุ้นๆที่เราเคยเห็นมานานแล้วแต่เราก็
อืม
มันเป็นบ่อยๆอาจารย์
มันมันมามามาบางมันมันแวบแวบมาทางความฝันมันมันเหมือนกับฝันแต่ก็ไม่ใช่ฝันเอ๊ะมันทำไมเป็นจริงอ่า
แบบพอเราเหมือนพอเรามาสถานที่แห่งเนี้ยเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนเราเคย
นี่แหละ
เคยมาแล้ว
ลางสังหรณ์อ่าลางสังหรณ์
เคยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อะไร
หลายๆครั้ง
ก็เคย
อ่า
เคยมี
ใช่ใช่มีส่วนนะนี่คือว่าลางบางครั้งเขาเรียกว่าลางสังหรณ์ถ้าไม่ดีนี่คือลางสังหรณ์อ่าต้องระวังนะต้องเชื่อนะเซนส์เราเนี่ยแรงนะเราบางทีเราเตือนคนอื่นแล้วนะเฮ้ยอย่าไปอย่าทำมันยังทำมันยังดื้อไปอยู่สุดท้ายกลับมาปุ๊บกระเพกกระเพกกูว่าแล้วมึงไม่เชื่อกูแล้วมันภาษิตไอ้เลขเลขหนึ่งเนี่ยมีคำหนึ่งที่ว่าอะไรนะอ่าภาษาจีนว่าเนี่ยพูดทิ้งเราเดินเหยียนซื้อคอยใจเย็นๆอ่าเขาแล้วไม่ฟังคนเฒ่าคนแก่อ่าแล้วก็อันนี้ปุ๊บเนี่ยอ่ะ
หมดทาง
อะไรนะ พอมีปัญหามาปุ๊บเนี่ยคนเก่าเขาเขาเตือนแล้วเนี่ยที่จริงคนยิ่งคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันจะมีเซนส์ของเขาก็จะมียิ่งใครถ้ามีเลขหนึ่งเนี่ยเซนส์บางทีเด็กๆเนี่ยก็มีนะเด็กๆแต่ถ้ามัน
ตอนเด็กมีเซนส์
เราตอนเด็กเนี่ยเราเราเซนส์เนี่ยบางทีเห็นไหม ไม่รู้แม่บอก
จริง
จับเลขกันนี้ให้หน่อยสิเราไม่รู้อินโนเนี่ยเราจับมาโอ้โหรางวัลที่หนึ่งเลยอย่างเงี้ยบางทีมันมีนะบางทีเด็กบางคนเนี่ยมันมีมีพรสวรรค์มีเซนส์อะไรเนี่ยแล้วอีกอันหนึ่งบางคนเนี่ยร้องไห้ตอนเป็นเด็กร้องไห้เอ๊ะพ่อจะออกบ้านไปเอาร้องไห้ร้องไห้อ่าพ่อก็เลยไม่ได้ออกบ้านไปโอ้พอดีเอาหรือว่าช้าไปหน่อยหรือว่าอะไรไปหน่อยเลขหนึ่งเนี่ยมันลางสังหรณ์ที่แบบว่าทั้งไม่ดีทั้งดีเนี่ยมีเยอะมากบางทีเราเดินออกไปปุ๊บน้ำตกใส่หัวแม่เท้าหรือว่าอะไรตกใส่อ่าแล้วมีอีกอันหนึ่งนะที่เจอบ่อยๆแล้วแล้วคนที่ขับรถเป็นเนี่ยขับรถเก่งขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไร กุญแจเราก็วางอยู่ตรงวางตรงนั้นเราจะออกไปหากุญแจไม่เจอ
ๆโอ้
เป็นไหม
ยเป็น
หากุญแจไม่เจอปุ๊บเราก็ดื้อหายังไงอ่าแสดงว่าเบื้องบนเขาว่าออกไปช้าหน่อยอย่ารีบไปอ่า
แล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่านี่แหละบางบางครั้งก็เจออะไรนะคือว่า หากุญแจอะไรนะบางทีอะไรนะมันมันยังไงอ่ะบางคนสตาร์ทรถไม่ติดเอ๊ะทำไมรถมันก็ดีๆสตาร์ทไม่ติดบางทีเขาไม่ให้ออกยังไม่ให้ออกไปตอนนั้นอ่ามันมีมีมันก็ลางสังหรณ์มันมันมันมีอะไรมาถ่วงเวลาเราอ่าอาตมาก็มีหนึ่งนะตอนนั้นอาตมาจะไปไหนไม่รู้ไปประเทศไปสกลนครกะจะออกสักกี่โมงอ่ะออกสักเช้าๆเลยประมาณตีสี่ตีห้าเลย
อืม
อยู่ๆพอตีสี่ตีห้าปุ๊บสตาร์ทรถไม่ติดตอนนั้นเป็นรถตู้เอ๊ะทำไมรถตู้เราก็ไม่เคยพังไม่เคยเลยมันอยู่ๆมันสตาร์ทไม่ติด หาจะไปที่ร้านเอาไปที่ร้านนี้ก็ปิดอีกโอ้โหกว่าจะได้ออกนะสุดท้ายเขาเอาแบตมามาเนี่ยแบตมันเสีย พอออกจะออกได้บ้านนั้นก็สิบโมงอ่าเอาเป็นแบตแบตแล้วสตาร์ทติดแล้วพอออกไปพอไปปุ๊บอาตมาไปผ่านทางประมาณช่วงลำปางแพร่เด่นชัยไปอุตรดิตถ์มันจะเป็นทางภูเขาไหมถ้าใครเคยขับสายนี้จะเป็นเนี่ยอุตรดิตถ์จะเป็นทางภูเขาอ่าแล้วช่วงนั้นเป็นออกจากฝนหน้าฝนนิดๆแต่ว่าปลายฝนฝนมันตกมันมาไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหอาตมาเลยยิ้มในใจเลยโชคดีเลยโชคดีถ้าเราออกมาตอนเช้าเนี่ยน่าจะหลายคันเลยนะมันมันรถตู้ก็ลงไปรถสี่ล้อก็ลงไปเห็นข้างทาง
เป็นภูเขา อืม
สามสี่ คันเลยโอ้โหเราว่าเราโชคดีจริงๆที่เราออกไปสาย
ออกสาย
ออกสายเราก็เลยรอดไปนี่แหละบางทีทุกสิ่งอย่างเนี่ยต้องระวังนะว่าว่าอะไรที่มันเตือนไว้ไม่ว่าอะไรที่มันถ่วงเวลาแล้วก็ตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปฝืนมันเลขหนึ่งเนี่ยไม่ได้มันต้องนี่มันอ่าเนี่ยระวังเนี่ยมันจะเป็นลางสังหรณ์คือว่าลางสังหรณ์นะ โอเค เลขหนึ่งเรามาดูเอาสุขภาพกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจุดสำคัญเนี่ยสุขภาพก็เป็นอันนี้เหมือนกันเลขหนึ่งเนี่ยจะเน้นเรื่องกระดูกสันหลังเนี่ยที่ห้อยข้างหลังเนี่ยกระดูกสันหลังตั้งแต่ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า อ่าจนถึงอะไรนะอ่าสปายเนี่ยกระดูกสันหลังมีปัญหา อ่าปวดเอวปวดอกปวดคอปวดอะไรเนี่ยกระดูกสันหลังเนี่ยมีปัญหาใหญ่เลย อ่าแล้วก็อะไรนะลงแล้วปวดเอวอะไรแล้วก็ลงมาเข่าลงมาข้อเท้าอ่า จะมาเป็นปัญหาปวดหัวมากเลยนะสำหรับคนเลขหนึ่งอ่าเราดูเลยนะคนที่มาหาเราเนี่ยถ้ามาหาเรื่องดัดกระดูกเกี่ยวกระดูกเนี่ยจะเป็นเลขหนึ่งส่วนมากปัญหาเลขหนึ่งถ้าถอดรหัสนะจะมีเลขหนึ่งเยอะเพราะพวกเนี้ยพวกเนี้ยยอมงอไม่ใช่ ยอมแข็งยอมหักไม่ยอมงอ
ยอมหัก ไม่ยอมงอ
<laughs> มันแข็งอ่ะมันก็ มันเลยก็ต้อง
ครับ
โดนโดนดัดบ่อยๆโดนดัดบ่อยๆโดนจัดบ่อยๆมันถึงจะอ่อน โอเค สุขภาพนี่กระดูกสันหลังเข่าเป็นเรื่องของ เข่าขวาเป็นเรื่องของบุพการีกตัญญูเข่าซ้ายเป็นเรื่องของสวรรค์นะถ้าเข่าเราไม่ดีเข่าเราย่อเข่าเราเคล็ดเข่าเราเดี้ยงข้างซีกขวาเนี่ยแสดงว่าเรามีพ่อแม่พ่อแม่คิดถึงเราเอ๊ะไอ้เสียอิ๋วไปไหนไม่โอนตังค์ไม่ใช้เลยอ่าละเดินเดินไปพลักพลักอ่า
ไม่ทำหน้าที่ใช่ไหมคะ
อ่าวันไหนถ้าเราเข่าเราอ่าเราเราสมมติเราเดินเดินไปหลุมคนอื่นไม่หล่มเราไปหล่มหลุมตัวนั้นอ่าเท้าพลิกเท้าแพลงกระดูกหักแสดงว่าพ่อแม่เตือนเราแล้วอย่าไปอย่าทำอย่าโน่นอย่านี่เราก็ยังดื้ออย่างนี้อยู่ปุ๊บเข่าข้างนี้มีปัญหา แต่สมมติว่าเอ๊ะเข่าข้างนี้ดีมากไม่มีปัญหาแต่ข้างนี้มีปัญหาแสดงว่าเราเป็นหมอเราทำหน้าที่หมอไม่ดีเราเป็นอาจารย์เราทำหน้าที่อาจารย์เราเป็นครูทำหน้าที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานที่เราทำไม่ดีไม่ทำเต็มที่ข้างซ้ายจะมีปัญหา โอเคนะเลขเลขหนึ่งต่อไปความ สุขภาพเอาความรักหน่อยเพราะว่าในนี้หลายคนก็ยังมีความรักอยู่นะกำลังหาความรักอยู่ว่ารักแท้นะจะมีไม่มีเรามาดูเลขหนึ่งนี่เรามาคิดดูจะหารักนี่คือรักเดียวใจเดียว รักใครนี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยรักทีละคนรักเดียวใจเดียวเนี่ยรักเดียวใจเดียวรักแบบว่า อะไรนะ แบบว่า ใครจะถ้าฉัน
ฝังใจ
ฝังใจรักแบบอะไรถ้าฉันสมมติว่าฉันรักคนนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมีคนมาแย่งนะคือว่าไม่ได้นะคือว่าต้องตายกันไปข้างหนึ่งเลขหนึ่งนี่จะแรงนะเพราะว่ามันแบบว่าเป็นคนที่รักแบบว่ารักแบบว่าเอากันละข้างสมมติว่าไปละรู้ว่าคนนั้นก็มีครอบครัวนึงก็เอาคุณจะไปกับใครคุณจะไปกับฉันหรือไปคนนี้อ่ะถ้าไปกับฉันนะคุณก็เตรียมอะไรนะลงศพไว้ไม่ใช่ว่า เตรียมอะไรนะที่ที่มันมีคลิปตลกตลกแต่มันก็จำไม่ได้นะนึกไม่ออกอะไรมาจะจะแต่งงานได้ไหมได้สิแต่คุณต้องเตรียม ลงศพมันแต่ฉันจะไปอยู่คุกคุณจะอยู่ในโรงอะไร
จะมี เออ
อะไรนะคลิปอะไรที่เขาว่า
<laughs> เคย
เลขหนึ่งเนี่ยมันแบบว่ามันต้องแบบว่าต้องตายกันข้างหนึ่งว่างั้นเลขหนึ่งความรักนี่แบบบางทีรักรักแบบว่ารักตาบอดอ่ะ
รุนแรง รุนแรง
ที่จริงมันรักแบบแรงรักแบบว่าถ้าฉันไม่ได้ทุกคนก็ไม่ได้ ว่ารักแบบเหนื่อย แล้วก็เป็นที่ว่าแล้วก็ความรักเนี่ยอย่าไปต้องเป็นคน active หน่อย อ่าเป็น active คือว่าเป็นตัวเป็นคนที่แบบว่าต้องอะไรนะ ต้องจู่โจมหน่อยอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องไปจีบหน่อยไปตื้อหน่อยต้องไปขอไลน์ขอเบอร์โทรหน้าด้านอะไรต้อง ต้องอะไรนะ อ่า
ด้านได้
ฮะ
เปเป
หน้าด้าน
ด้านได้
เปเปต้องเปหน่อยต้องอ่า
เปต้องเปเสียชาติสายเป
อ่า อ่าจะต้องอ่ากาแฟกันกินข้าวพาไปที่เที่ยวดีๆหรูๆปั๊บโอ้โหโดนเสร็จทุกรายเลยโดนหลงหมดเลยโอ้โหเฮียนี่ ต้องกล้าเปกล้าอะไรเนี่ยเลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งนี่ความรักจากจากกันเรารู้ไหมเวลาจากกันจากไง
ไม่
ตอนตอนก่อนรักกันเนี่ยเวลาเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้อันนี้เขาจะใช้ภาษาตีน เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมาเนี่ยชี้ไปชี้มาเอาเตี่ยเขี่ยกันเขี่ยไปเขี่ยมาแต่ถ้าโมโหกันขึ้นมาก็ก็
เตะ
เตะเตะตีกันเหมือนกันนะแล้วผู้หญิงนี่ก็กระทืบนะอย่างกันเนี่ยนะถ้าโมโหขึ้นมาถ้าโมโหแฟนมานี่กระทืบตุ้ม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 โหแผ่นดินไหวเลยเอาเราสามีต้องวิ่งเราแล้วแฟนต้องหลบกันเพราะว่างั้นเดี๋ยวโดนกระทืบตายเลยเลขหนึ่งนี่เท้านี่แรงนะคือว่าถ้าโมโหนี่จะใช้เท้ากระทืบอ่า อ่าใครที่มีมีแฟนมีอะไรเป็นเลขหนึ่งเยอะเนี่ยต้องระวังอ่าระวังโดนเตะโดนตีโดนโดนถีบอ่า แล้วก็อะไรคือว่าเมื่อกี้ถ้าความรักเนี่ยถ้าไปไหนเนี่ยเดินไปด้วยกันเดินไปคู่กันเนี่ยแสดงว่ารักยังยังอยู่อยู่แต่วันไหนนะเดินไม่ทันการตามเดินเดินตามเฮ้ยรอหน่อยสิรอหน่อยสิเดินไม่ทันอ่ะก็เดินใครเดินมาเนี่ยมันไม่สนใจแล้วนะความรักมันเริ่มห่างเหินละมันเริ่มเดินห่างกันเนี่ยแสดงว่าใช่ละมันเริ่มไม่มาไปละ
คนละทาง
ทีแรกไปเดินไปไหนไปด้วยกันนะนี่ด้วยกันเดินเสมอกันแต่ตอนหลังนี่ไม่สนใจละอ่าอย่างกับมันมีเพลงคำเมืองว่าเฮ้ยทำไมหมามันเห่าเนี่ยโอ้เพราะน้องมันเมื่อก่อนก็โอ้เพราะมันสวยเนี่ยตอนหลังเพราะมันมันเห่าผีบ้าเลยนะเห็นผีบ้า มันเริ่ม
เพราะแฟนชอบบอก
มันทำนองนี้ นี่อะไรนะมีเพลงมันบอกกันตลกตลก
มีเยอะ
มีรถใครมาอีก อ่ะโอเคไม่เป็นไร ต่อไปเลขหนึ่งเมื่อกี้สุขภาพอ่า
รัก
ความรักการงานนะการงานเลขหนึ่งการงานนี่ต้องเป็นอะไรหรือเปล่า อ่า ผู้นำบอสผู้จัดการเป็นหัวหน้าระดับผู้คุมผู้อ่านะผู้คุมงานไม่งั้นก็เป็นหัวหน้าคนถ้าเราเป็นเลขหนึ่งเนี่ย เราอย่าไปเป็นลูกน้องใครนะถ้าเราเป็นลูกน้องใครอยู่ไม่นานโดนเขาจิกหัวจิกหัวปุ๊บเราไม่ชอบเลยอึดอัดอยู่ไม่นานเราต้องเป็นหัวหน้าเขาเป็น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 ผู้นำเป็น leader เป็นอะไรเขาเนี่ยอยู่ได้นานคือว่าเป็นอาจารย์ก็ได้เป็นครูก็ได้อยากเป็นครูอาจารย์เนี่ยบางทีชอบเลยชอบสั่งชอบชี้ชอบอะไรนักเรียนใช่ไหมมันก็เลยต้องอยู่ได้นานเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์เลยเนี่ยได้เลย อ่าโอเค เลขหนึ่งการงานนี่อ่า แล้วก็ฮะ นักเรียนใช่ไหมไม่เป็นไรใช่แต่มาก็ดูดูใครอ่าแล้วเลขหนึ่งเนี่ยอีกอันหนึ่ง อ่าเลขหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คืออะไรนะอ่า ไม่ต้องไปทำหลายอย่าง ขอทำอย่างเดียวทำโฟกัสอะไรไปสักอย่างเดียวก็พอละ อ่าโฟกัสอะไรไปสั่งสมมุติเราจะทำเต้าหู้อ่าเต้าหู้ปลาต้องโกเต้าหู้ปลาต้องโกขายอย่างเดียวอ่าสายสีมันมีเกี๊ยวก็สายอย่างเดียวอาจจะทำนวดก็เอานวดอย่างเดียวอ่าเอาทำอะไรต้องคือว่าเอาอย่างเดียวอย่าจับปลาหลายมือ ถ้าเราจับปลาหลายมือนะสุดท้ายนะไม่ได้สักตัวเลย อ่า คนที่มีหนึ่งเยอะๆเนี่ยต้องคือว่าต้องเอาที่บางทีที่เขาว่าทำในสิ่งที่เรารักอ่าเราชอบอะไรรักอะไรเราทำอย่างทำนั้นทำทำทำอ่าเอาเอาอย่างเดียวพอละเราไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอ่า ก็ต้องโฟกัสให้จริงๆเรามันต้องเรามามาดูเราอีกว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรอ่าเราชอบทำอาหารก็ทำอาหารเราชอบอ่าอ่าอ่าเราชอบอะไรอ่ะ ถ้าทำหลายอย่างมันไม่ได้อาตมาน้องชายอาตมารหัสอะไรนะ สองแปดอ่าสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง คุณนงอ่า แกเรียนอาตมาเรียนอาตมานี่กับนิสัยน้องชายเนี่ยตรงข้ามกันเลยนะตรงข้ามกันยังไงน้องชายนี่สมมติอาตมามาสอนแกประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าสอนแกจัดกระดูกแกก็เอาจัดกระดูกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะเอาแต่จัดกระดูกนะตอกเส้นก็ไม่เอานวดก็ไม่เอาจะเลยสลงสไลไม่เอาสักอย่างเอาจัดกระดูกอย่างเดียวแต่ตอนไปเรียนเรียนเรียนบัญชีธุรกิจก็บัญชีธุรกิจก็ไม่เอาเอาจัดกระดูกอย่างเดียวเนี่ยแต่มันก็แปลกดีเหมือนกันเออนี่แหละบางทีเลขหนึ่งเนี่ยบางทีมันบางครั้งมันฝังตัวไปแล้วมันเอาอะไรไปเพราะมันไม่อยากจะเอาอย่างอื่นมันทำอันเดียว แต่อาตมาเนี่ยแกงโฮะอาจารย์นี่มาสอนผึ้งต่อยก็เอาผึ้งต่อยอาจารย์นี่มาสอนตอกเส้นตอกเส้นอาจารย์นี่มาสอนหนวดเอาหมดเลย
ตึงเลย
แต่เดี๋ยวถ้ามันจะมีเลขที่เอาหมดอะนะเหมาหมดเลยเอามาอะไรก็เรียนหมดนะแต่ไม่ชำนาญแต่เลขหนึ่งนี่คือว่าเอาชำนาญแบบว่าเชี่ยวชาญเลยชำนาญเลย
แกงโฮะ
นะโอเค อ่ะตอนนี้สิบโมงเราขอเบรกสักสิบนาที ไปกินกาแฟกันขนมปังไม่รู้ยกมาหรือเปล่า ปิด